เจริญพรญาติโยม คำถามที่ว่าอาราธนาศีลห้าศีลแปดศีล10หรืออาราธนาเทศถ้าไม่มีขันธ์ห้าจะให้ศีลได้ไหม หรือเทศได้หรือไม่ มันก็มีอยู่สองกรณี มันมีแบบได้กับไม่ได้ ได้นี่ก็ มันก็คือเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติตามกันมา ตามประเพณีปู่ย่าตายายของเรา ที่ปฏิบัติกันมาเป็นทอดๆ ตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกลูกหลานที่ทำตามกันมาว่ามี ขันธ์ห้าขันธ์แปดอาราธนาศีล ถ้าเรามีก็อิมินา อิมินาก่อน อิมินาเลยก็อะระหังสัมมา แล้วก็นะโมตัสสะแล้วก็ค่อยมะยังพันตี นี่มันก็ได้อยู่ในส่วนที่ไม่ได้ ก็ เราคือเราไม่ได้ก็เราก็ คิดในใจเอา ว่า เราขันธ์ห้าไม่มีเราก็คิดในใจเอาคือขันธ์ห้านี่ก็คือ มันมีดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าคู่ ขันธ์ห้า มัน ก็เป็นการแสดงถึงนามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือร่างกายของเรา เป็นร่างกายของเราเราก็คิดในใจเราว่าเราอาราธนาศีล คือการสำรวมปฏิบัติ ทำในศีลที่ พระพุทธศาสนาท่านได้ทรงบัญญัติไว้ ว่าเราจะเว้นในแต่ละข้อนั้นๆที่พระองค์ได้ตรัสไว้ คำว่าขันธ์หรือเบญจขันธ์ ขันธ์นี่บ่แม่นขันธ์ตักอาบน้ำเด้ นี่ขันธ์คือเบญจขันธ์คือขันธ์ห้า แต่ขันธ์ห้านี่แปลว่ากองคือหมายถึงร่างกาย ของมนุษย์ เมื่อแยกร่างกายออกเป็น กองกองแล้วจะได้ห้ากอง คือได้ห้ากอง คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ รูปนี้คือส่วนคือเป็นส่วนที่ผสมกันกับธาตุสี่ธาตุคือ ดินน้ำลมไฟคือ ร่างกายที่เราสัมผัสได้คือ ร้อนเย็นหนาว รวมกันเข้าเป็นกายคือรูปในขันธ์ห้า เป็นรูปที่มีใจครองที่เรียกว่าอุปาทินนกสังขาร หรือรูปที่สามารถเห็นได้ด้วยตาเราสามารถมองเห็นได้ คือ คนที่เป็นหญิงหรือเป็นชายสามารถเจาะจงว่าเป็นเพศไหนได้หรือสัตว์ตัวผู้ตัวเมีย เวทนาคือระบบที่ รับคือรู้สึกอารมณ์ของสิ่งที่มาสัมผัสทางตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ที่เกิดความรู้สึก สุขชอบใจ หรือเป็นทุกข์ หรือไม่ชอบใจ หรือไม่ทั้งสุข หรือไม่ทั้งทุกข์ สิ่งที่เรา สามารถรับรู้ได้และสัมผัสได้ มี อาการหรือเป็นอาการเฉยๆ สาม สัญญา หมายถึงระบบที่ จำสิ่งที่รับรู้นั้นๆไว้ได้ สัญญาก็คือเช่น การ พูดคุยหรือ รับปากคำกับผู้อื่นไว้ หรือยังมีห่วงคือห่วงลูกห่วงหลาน ยังเป็นสัญญาอยู่ห่วงทรัพย์สิน สี่ สังขาร ส่วนที่เป็น ความปรุงแต่ง หรือสภาพที่ปรุงแต่งจิตใจให้ดีหรือเป็นกลาง ห้า วิญญาณ ส่วนที่เป็นความรู้แจ้งอารมณ์ ความรู้อารมณ์ทางอัตนะทั้งหกคือตา หู จมูก ลิ้น กายใจ เช่น คือมีรูปมากระทบกับตาเราก็รู้ว่ามันเป็น รูปคือสิ่งของหรือจักรยานหรือรถยนต์เราก็ได้รู้ว่ามันเป็น รูปสิ่งต่างๆนั้นๆนี่คือคำอธิบายของขันธ์ และคำถามที่ว่าและถ้าจำเป็นจริงๆหาไม่ได้ทำได้ไหม ก็คือเหมือนอธิบายข้างต้นเลยว่าได้ คือ มันเป็นการขันธ์นี้ก็เหมือนเป็นการ สำรวมของไอ้ ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็ พอได้ศึกษามาเยอะเท่านี้ก็อนุโมทนามีความรู้ความพื้นฐานอย่างนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยในที่นี้ด้วย เจริญพร
สา ธุ อีกข้อเลยเนาะ วันนี้ให้2ข้อ การสวดมนต์ถ้าสวดคำเดิมผิดอยู่บ่อยๆวงเล็บตั้งใจและไม่ตั้งใจก็คือว่าเวลาตั้งใจสวดผิดไม่ตั้งใจ เวลาตั้งใจสวดถูกไม่ตั้งใจสวดผิดจะมีผลอะไรไหมคะ ครูบารัตตอบ
การสวดมนต์ ผิดไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ การสวดมนต์นั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจ เจตนาและศรัทธาของเรา การสวดมนต์คือสิ่งที่ดีคือทำให้เรา มีสมาธิจิตใจผ่องใสมั่นคงมากขึ้น และยังช่วยอนุรักษ์คำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ และในเมื่อเรารู้ ว่าอ่านผิด เราก็ต้องแก้ไข ต้องพยายามฝึก คือ แรกๆให้อ่านช้าๆอย่างถูกต้องก่อน ให้ชำนาญ ให้คล่องปาก และใส่ใจในการสวด มีสติในการสวด ส่วนการสวดมนต์ท่องคาถาอย่างถูกต้อง และคล่องปากขึ้นใจเป็นสมาธิ จิตใจแน่วแน่ จะทำให้เกิดผลดีต่อผู้สวดไปด้วย และถ้าเราปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนอย่างมีสติไม่ประมาท ก็จะทำให้มีอานุภาพเป็นอย่างดี การสวดมนต์ไม่ได้มีจุดหมายเพื่ออ้อนวอนขอพร โดยที่ไม่ได้ลงแรงหรือลงมือทำ แต่เพื่อเป็นการระลึกคุณพระรัตนตรัย และน้อมนำคำสอนไปปฏิบัติ และทำจิตใจของตนให้เป็นสมาธิ จิตใจแน่วแน่ นั่นคือจุดมุ่งหมายของการสวดอย่างแท้จริง ครับ มีสมีแล้วครับ
สาธุ โอ้มีเสียงของบอก ถ้าพูดภาษาโยม ก็จะบอกว่าน่าอิจฉา ที่มีลูกมีหลานมาบวช แล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียนแล้วเอามาบอกมากล่าว แก่โยมพ่อโยมแม่ให้ได้ฟัง แก่ชาวบ้านนะ ปีนี้เราก็เลยทำกิจกรรม5นาทีมีคุณค่า เสริมปัญญาแสวงหาความรู้5นาทีมีคุณค่า เสริมปัญญาแสวงหาความรู้ มุ่งสู่ภาคปฏิบัติ มีคำถามว่า อาราธนาศีล5 8 10หรืออาราธนาเทศถ้าไม่มีขันธ์ห้า จะให้ศีลหรือเทศได้ไหม และถ้าจำเป็นจริงๆหาไม่ได้ ทำได้ไหม ครูบากิ๊กวิสัชนาตอบปัญหานี้ เอาไม้ถูกตัวไหมล่ะ ดูอีกตัวหนึ่ง ตัวไหนมีฐานตัวไหน
ไฟมันกระพริบอยู่เลยครับ
เช็คเครื่อง
โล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 
แล้วหมุนมันลงเอาขึ้นอีกหน่อย อีกขีดนึงไหม นั่นแหละ
เจริญพรญาติโยม คำถามที่ว่าอาราธนาศีลห้าศีลแปดศีล10หรืออาราธนาเทศถ้าไม่มีขันธ์ห้าจะให้ศีลได้ไหม หรือเทศได้หรือไม่ มันก็มีอยู่สองกรณี มันมีแบบได้กับไม่ได้ ได้นี่ก็ มันก็คือเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติตามกันมา ตามประเพณีปู่ย่าตายายของเรา ที่ปฏิบัติกันมาเป็นทอดๆ ตั้งแต่ผู้เฒ่าผู้แก่บอกลูกหลานทำตามกันมาว่ามี ขันธ์ห้าขันธ์แปดอาราธนาศีล ถ้าเรามีก็อิมินา อิมินาก่อน อิมินาเลยก็อรหังสัมมา แล้วนะโมตัสสะแล้วก็ค่อยมะยังพันตี นี่มันก็ได้อยู่ในส่วนที่ไม่ได้ ก็ เราคือเราไม่ได้ก็เราก็ คิดในใจเอา ว่า เราขันธ์ห้าไม่มีเราก็คิดในใจเอาคือขันธ์ห้านี่ก็คือ มันมีดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าคู่ ขันธ์ห้า มัน ก็เป็นการแสดงถึงนามรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือร่างกายของเรา เป็นร่างกายของเราเราก็คิดในใจเราว่าเราอาราธนาศีล คือการสำรวมปฏิบัติ ทำในสิ่งที่ พระพุทธศาสนาท่านได้ทรงบัญญัติไว้ ว่าเราจะเว้นในแต่ละข้อนั้นๆที่พระองค์ได้ตรัสไว้ คำว่าขันธ์หรือเบญจขันธ์ ขันธ์นี่บ่แม่นขันธ์ตักอาบน้ำเด้ นี่ขันธ์คือเบญจขันธ์คือขันธ์ห้า แต่ขันธ์ห้านี่แปลว่ากองคือหมายถึงร่างกายของมนุษย์ เมื่อแยกร่างกายออกเป็น กองกองแล้วจะได้ห้ากอง คือได้ห้ากอง คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ รูปนี้คือส่วนคือเป็นส่วนที่ผสมกันกับธาตุสี่ธาตุคือ ดินน้ำลมไฟคือ ร่างกายที่เราสัมผัสได้คือ ร้อนเย็นหนาวนะครับ รวมกันเข้าเป็นกายคือรูปในขันธ์ห้า เป็นรูปที่มีใจครองที่เรียกว่าอุปาทินนกสังขาร หรือรูปที่สามารถเห็นได้ด้วยตาเราสามารถเอามองเห็นได้ คือ คนที่เป็นหญิงหรือเป็นชายสามารถเจาะจงว่าเป็นเพศไหนได้หรือสัตว์ตัวผู้ตัวเมีย เวทนาคือระบบที่ รับคือรู้สึกอารมณ์ของสิ่งที่มาสัมผัสทางตา หูจมูกลิ้นกายใจที่เกิดความรู้สึก สุขชอบใจ หรือเป็นทุกข์หรือไม่ชอบใจ หรือไม่ทั้งสุขหรือไม่ทั้งทุกข์ สิ่งที่เรา สามารถรับรู้ได้และสัมผัสได้ มี อาการหรือเป็นอาการเฉยๆ สามสัญญาหมายถึงระบบที่ จำสิ่งที่รับรู้นั้นๆไว้ได้ สัญญาก็คือเช่น การ พูดคุยหรือ รับปากคำกับผู้อื่นไว้ หรือยังมีห่วงคือห่วงลูกห่วงหลานยังเป็นสัญญาห่วงทรัพย์สิน สี่สังขารส่วนที่เป็น ความปรุงแต่งหรือสภาพที่ปรุงแต่งจิตใจให้ดีหรือเป็นกลาง ห้า วิญญาณส่วนที่เป็นความรู้แจ้งอารมณ์ ความรู้อารมณ์ทางอัตนะทั้งหกคือตาหู จมูกลิ้นกายใจ เช่น คือมีรูปมากระทบกับตาเราก็รู้ว่ามันเป็น รูปคือสิ่งของหรือจักรยานหรือรถยนต์เราก็ได้รู้ว่ามันเป็น รูปสิ่งต่างๆนั้นๆนี่คือคำอธิบายของขันธ์ และคำถามที่ว่าและถ้าจำเป็นจริงๆหาไม่ได้ทำได้ไหม ก็คือเหมือนอธิบายข้างต้นเลยว่าได้ คือ มันเป็นการขันธ์ก็เหมือนเป็นการ สำรวมของไอ้ ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็ พอได้ศึกษามาเท่านี้ก็อนุโมทนามีความรู้ความพื้นฐานเรื่องนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยในที่นี้ด้วย เจริญพร
สา ธุ อีกข้อเลยเนาะ วันนี้ให้2ข้อ การสวดมนต์ถ้าสวดคำเดิมผิดอยู่บ่อยๆวงเล็บตั้งใจและไม่ตั้งใจก็คือว่าเวลาตั้งใจสวดผิดไม่ตั้งใจ เวลาตั้งใจสวดถูกไม่ตั้งใจสวดผิดจะมีผลอะไรไหมคะ ครูบารัตตอบ
การสวดมนต์ ผิดไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ การสวดมนต์นั้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจ เจตนาและศรัทธาของเรา การสวดมนต์คือสิ่งที่ดีคือทำให้เรา มีสมาธิจิตใจผ่องใสมั่นคงมากขึ้น และยังช่วยอนุรักษ์คำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไว้ และในเมื่อเรารู้ ว่าอ่านผิด เราก็ต้องแก้ไข ต้องพยายามฝึก คือ แรกๆให้อ่านช้าๆอย่างถูกต้องก่อน ให้ชำนาญ ให้คล่องปาก และใส่ใจในการสวด มีสติในการสวด ส่วนการสวดมนต์ท่องคาถาอย่างถูกต้อง และคล่องปากขึ้นใจเป็นสมาธิ จิตใจแน่วแน่ จะทำให้เกิดผลดีต่อผู้สวดไปด้วย และถ้าเราปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนอย่างมีสติไม่ประมาท ก็จะทำให้มีอานุภาพเป็นอย่างดี การสวดมนต์ไม่ได้มีจุดหมายเพื่ออ้อนวอนขอพร โดยที่ไม่ได้ลงแรงหรือลงมือทำ แต่เพื่อเป็นการระลึกคุณพระรัตนตรัย และน้อมนำคำสอนไปปฏิบัติ และทำจิตใจของตนให้เป็นสมาธิ จิตใจแน่วแน่ นั่นคือจุดมุ่งหมายของการสวดอย่างแท้จริง ครับ มีสมีแล้วครับ
สาธุ โอ้มีเสียงของบอก ถ้าพูดภาษาโยม ก็จะบอกว่าน่าอิจฉา ที่มีลูกมีหลานมาบวช แล้วก็ได้ศึกษาเล่าเรียนและเอามาบอกมากล่าว แก่โยมพ่อโยมแม่ให้ได้ฟัง แก่ชาวบ้านนะ ปีนี้เราก็เลยทำกิจกรรม5นาทีมีคุณค่า เสริมปัญญาแสวงหาความรู้